มวยจบผมไม่จบสรุปหลังเกมโดยใหญ่ลำนารายณ์ ในคลิปนี้ครับเราจะมาสรุปหลังเกมการชกในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่ 98 ครับเมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับผู้นำในรายการครับ muaythai พิกัดรุ่นสตรอเวทไม่เกิน 125 ปอนด์ครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับโคจรมาเจอกับก้องชัยชไหนดอนเมืองเกมการชกของมวยคู่นี้ครับต่างฝ่ายต่างแลกอาวุธกันแบบดุเดือดคู่คี่เป็นอย่างมากครับปะทะไปแล้วเบียดไปแล้วครับชาติพยัคฆ์ออกอาวุธได้หนักแรงแม่นยำกว่าแม้ว่าจะเป็นฝ่ายละเลงเลือดครับก่อนจะเอาชนะคะแนนทางด้านของก้องชัยไปได้ในท้ายที่สุดครับในโลกโซเชียลครับต่างก็ชื่นชมฟอร์มการชกในไฟนี้ของชาติพยัคฆ์เป็นอันมากครับว่าออกอาวุธได้ดีมากนะครับและก็ออกได้ต่อเนื่องหนักแรงแม่นยำจริงๆครับในขณะที่ก้องชัยเองก็ถือว่าทนทรหดมาสู้มาบูเรียกว่าทั้งคู่ครับทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆครับแต่มีบางส่วนก็มองว่าจริงๆแล้วไฟนี้ก้องชัยน่าจะชนะมากกว่าเพราะมองว่าในยกสุดท้ายครับทางด้านของชาติพยัคฆ์ครับถอยเยอะไปถอยออกทรงหนีตายดูแล้วน่าจะเป็นฝ่ายแพ้ทางด้านของก้องชัยมากกว่าหลังเกมครับทางด้านของชาติพยัคฆ์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า ไฟนี้ครับเจ้าตัวนอกจากจะละเลงเลือดเสียเลือดไปแล้วยังโดนเย็บไปอีก5เข็มครับโดยแผลแตกนี้เกิดขึ้นในยกแรกครับไปโดนศอกของทางด้านก้องชัยครับและก็ยอมรับว่าก้องชัยครับแผนการชกดีมากครับพยายามเดินเร็วและก็สร้างปัญหาให้กับทางด้านชาติพยัคฆ์ตลอดในยกสุดท้ายครับทางผู้สื่อข่าวถามชาติพยัคฆ์ว่าทำไมถอยครับเจ้าตัวก็ตอบว่าที่ถอยเพราะมั่นใจว่าใน2ยกแรกได้คะแนนมาอย่างเยอะแยะแล้วก็เลยถอยเพื่อที่จะได้คุมเกมไม่ได้หมดเรี่ยวหมดแรงอย่างที่หลายๆคนคิดแต่ประการใดครับ คู่ต่อมาครับเป็นคู่รองในรายการครับ muaythai แคทเวทพิกัด 142 ปอนด์แอนต้ากาเซนครับเจอกับกฤษณะดาวเด่น muaythai เกมการชกของมวยคู่นี้ครับกฤษณะดาวเด่น muaythai ครับแม้ว่าจะเล็กกว่าสั้นกว่าแต่เป็นฝ่ายเดินหน้าท้าชนตลอดครับราวกับว่าตุ๊กๆเนี่ยวิ่งไล่ชน10ล้อครับในขณะที่แอนต้ากาเซมครับก็อาศัยจังหวะฝีมือครับคอยยิงหมัดคอยดักสวนด้วยอาวุธตลอดครับครบ3ยกครับนักชกชาวฝรั่งเศสเชื้อสายเบลารุสครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบสนุกครับในโลกโซเชียลครับมองว่ากฤษณะครับแม้ว่าจะเดินจริงพยายามที่จะเข้าไปหาคู่ต่อสู้จริงแต่ก็ดูเหมือนเดินเข้าไปโดนมากกว่านะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยจะยังปรับสไตล์การชกให้เข้ากับทางด้านของวันลุมพินีไม่ได้ครับอาวุธค่อนข้างน้อยเน้นเข่าซะเป็นส่วนมากในขณะที่อันตากาเซมแม้ว่าจะชนะครับแต่แฟนๆมวยก็บอกว่าไม่ได้ใจอะไรแฟนๆมวยมากมายนักเพราะถึงขนาดจะได้เปรียบรูปร่างแต่กลับชกทรงถอยชนิดที่เรียกว่าแม่เหมือนบ้านไฟไหม้เลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นคู่หนึ่งที่แฟนๆมวยลงความเห็นว่าเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะจืดเอามากๆครับคู่ต่อมาครับ muaythai รุ่นไฟเวทพิกัดไม่เกิน 135 ปอนด์ครับซ่อนลักแฟร์แท็กจากพม่านะครับเจอกับโจอาคิมอูลากี จากฝรั่งเศสครับคู่นี้ครับซ่อนรักชิงจังหวะได้กดหมัดนับ 8 ก่อนครับก่อนจะประคองเกมครับเป็นฝ่ายเอาชนะอูรากีที่ใหญ่ยาวกว่าไปแบบสบายๆซ่อนรักครับแม้ว่าจะเป็นนักชกพม่าในแบบที่ทางวันแชมเปี้ยนชิพประกาศครับแต่เจ้าตัวกลับพูดภาษาพม่าไม่ได้เลยนะครับพูดได้แต่ภาษามอญก็เรียกว่าเป็นนักชกพม่าแบบพูดได้แต่มอญครับและในไฟนี้ครับเจ้าตัวเพิ่มสถิติชนะรวด 5 ไฟครับในขณะที่อูรากีแพ้ไฟนี้เป็นไฟที่ 4 ติดต่อกันแล้วคู่ต่อมาครับ muaythai catchweight พิกัด 119 ปอนด์ครับ แปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์เจอกับตีใหญ่พีเคแสนชัย คู่นี้ครับทางด้านของแปะยิ้มครับอาศัยความใหญ่ครับปั้มตีครับก่อนจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของตีใหญ่ไปแบบไม่เป็นเอกฉันท์ครับคู่นี้ครับดราม่าก็เกิดขึ้นเลยครับเนื่องจากคะแนนเนี่ยไม่เป็นเอกฉันท์ทั้งที่แฟนมวยดูว่าตีใหญ่ครับแพ้แทบทุกยกครับแต่คะแนนกลับออกมาแบบไม่เป็นเอกฉันท์ซึ่งก็สร้างความมึนงงให้กับโลกโซเชียลอยู่พอสมควรครับและอีกประเด็นหนึ่งครับนี่คือคู่มวยที่แฟนมวยบ่นว่าอาจจะไม่สนุกเท่าที่ควรนะครับแล้วก็รูปร่างค่อนข้างที่จะเรียกว่าแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ muaythai พิกัด catchweight 132 ปอนด์ครับน้องโอลาวลานช้างจากสปป.ลาวครับเจอกับขุนเดชพีเคแสนชัย muaythai ยิมเป็นอีกคู่ครับที่เรียกว่าพลิกล็อกผิดคาดครับเพราะว่านักชกไทยนี่ค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่พอสมควรครับแต่สุดท้ายครับนักชกไทยที่พยายามจะอาศัยความแข็งแกร่งครับเดินปิดเกมแต่ทว่าในยกแรกครับพลาดท่าโดนศอกแตกก่อนที่ยกที่2ครับจะมาโดนหมัดขวากดเข้าเต็มๆคางครับเป็นฝ่ายแพ้น็อกในยกที่2น้องโอลาวล้านช้างครับชนะน็อกเรียกว่าได้ใจแฟนๆมวยชาวลาวทั้งประเทศเลยทีเดียวนะครับ ในโลกโซเชียลครับต่างฝ่ายต่างก็เน้นหนักๆเลยนะครับก็แซวทางด้านของขุนเดชพีเคแสนชัยครับที่ในไฟนี้แพ้เพราะแผลแลบลิ้นครับในขณะที่จำนวนไม่น้อยครับชื่นชมมวยลาวว่าจังหวะการออกอาวุธดีงามมากๆนะครับและประเด็นสุดท้ายที่เป็นดราม่านั่นก็คือเรื่องของโบนัสที่แม้ว่าในไฟนี้ครับน้องโอลาวล้านช้างจะชกได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเรียกว่าดีเยี่ยมเลยนะฮะช็อตน็อกก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวแต่ทว่าแม่กลับไม่ได้ใจบอสครับอดโบนัสครับเล่นเอาแฟนๆมวยในโลกโซเชียลจำนวนไม่น้อยครับออกมาโพสต์ทวงขอโบนัสให้กับน้องโอลาวล้านช้างเลยทีเดียว muaythai หญิง catchweight พิกัดไม่เกิน 106 ปอนด์ครับชบาแก้วสอแก่นจันชัยเจอกับกัจจังแฟร์แท็กและคู่นี้ครับถือเป็นอีกคู่นึงครับที่แม้ว่าจะเป็นมวยหญิงนะฮะแต่ก็จบแบบสนุกดุเดือดโดยเฉพาะช็อตน็อกครับที่ถือว่าโหดเอามากๆสำหรับมวยผู้หญิงเมื่อชบาแก้วครับควงหมัดขวาบวกกับศอกขวาของกัจจังครับผลการชกครับกัจจังครับเป็นฝ่ายแพ้น็อกคาเชือกลุกเนี่ยแทบไม่ขึ้นเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ชบาแก้วแม้ว่าจะชนะน็อกแต่กลับได้แผลแตกบริเวณหน้าผากครับเลือดสาดครับเป็นชัยชนะที่แลกมาด้วยเลือดจริงๆชบาแก้วสอกันใจครับชนะน็อกทางด้านกัจจังแฟร์แท็กในยกที่3ด้วยเวลา1นาทีกับอีก7วินาทีครับ คู่เอกในช่วงอินเตอร์ครับ muaythai รุ่นฟลายเวทพิกัดไม่เกิน 135 ปอนด์ครับ อัสซาดูลา อิมากาซาลิเยฟจากรัสเซียครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนโมฮัมหมัด ตาฟิก จากโมร็อกโก โดยคะแนนแบบเป็นเอกฉันท์ muaythai รุ่นอะตอมเวทครับ น้องเบียร์ลาวล้านช้างครับ เจอกับทางด้านของมาวินดิสทิสจากเยอรมันครับคู่นี้ครับเกมการชกใช้เวลาไม่ถึงนาทีครับ เมื่อทางด้านน้องเบียร์ครับไล่ทุบมวยเยอรมันนอนอ้าซ่าแพ้น็อกเพียงแค่ยกแรก ด้วยเวลา 53 วินาที ไม่ถึง 1 นาทีเลยนะครับ ในโลกโซเชียลครับต่างก็ชื่นชมนักชกดาวรุ่งจากลาวคนนี้ครับเป็นอีกคนครับที่น่าจับตามองมากๆ โดยเฉพาะพลังกำปั้นที่ถือว่าเด็ดขาดและรุนแรงจริงๆ ไปสืบทราบอีกทีครับน้องเบียร์ก็ถือว่าเป็นนักชกที่เป็นทีมชาติมวยสากลสมัครเล่นของลาวเลยครับ เจ้าตัวครับมีดีกรีเป็นเจ้าของเหรียญระดับซีเกมติดตัวด้วยครับ เรียกว่าแฟนๆมวยครับจำชื่อน้องเบียร์รายนี้ให้ดีครับแหมหมัดนี่หนักแรงจริงๆครับน่าจับตามองมากๆครับ muaythai รุ่นฟลายเวทพิกัดไม่เกิน 135 ปอนด์ครับเสกสรรแฟร์แท็กครับได้นับในยกสุดท้าย ก่อนจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนคู่ต่อสู้ชาวจีนครับจางจินหูไปแบบเป็นเอกฉันท์ muaythai แคชเวท 122 ปอนด์ครับคู่นี้ถือว่ามันมากๆครับเมื่ออิเซอิโยนะฮะจากญี่ปุ่นครับพลาดท่าครับโดนต่อยหล่นไปก่อน 2 นับครับก่อนที่เจ้าคืนแบบสะสมเป็นฝ่ายชนะน็อกหลูยีฟู่ในยกที่ 2 ด้วยเวลา 2 นาที 41 วินาที MMA Catchweight 128 ปอนด์ครับ อาวัสแบกโคเมียไซเอฟใช้ท่ากิโยตินโชครับ เอาชนะโบลาดซามาเบคอฟในยกแรกด้วยเวลา 1 นาที 31 วินาที MMA คู่แรกในพิกัดรุ่นไลท์เวทครับ คอนเนอร์ไมมอนเป็นฝ่ายไล่ทุบครับทางด้านของสุมิตบายานจากอินเดียในยกที่ 2 ด้วยเวลา 46 วินาที และนี่ครับก็คือทั้งหมดในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่ 98 ครับ ประจำวันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับ แฟนๆมวยชอบมวยคู่ไหน ถูกใจประทับใจคู่ไหนกันบ้างครับ หรือนักชกคนไหนฟอร์มโดดเด่นครับ ก็ขอเชิญแฟนๆมวยครับ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ และถ้าชอบในคอนเทนต์ของเราครับ มวยเด็ด 789 ฝากแฟนๆ ติดตามพวกเราได้ในทุกช่องทางนะครับ สวัสดีครับ